มีสวนอยู่แม่กลองแล้วคิดยังไงมีแนวทางยังไงมาทำสวนที่พัทยา
ก็ผมจะเป็นนี้ฮะคือยก เอาแนวทางของแม่กลองอ่ะเพื่อมาปรับใช้กับพื้นที่พัทยานี่
ครับ
มาลองปรับใช้ดูปลูกมะพร้าวปลูกพืชอย่างอื่นผสมผสมกันไป
ไปดูว่าพื้นที่ดินทรายพัทยาเนี่ยมันจะปลูกได้เหมือนแม่กลองไหม
ใช่ เหมือนแม่กลองไหมใช่ครับ
ท้าทายมากเลยใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเป็นอะไรเป็นโจทย์ที่ยาก
อ่าฮะ โจทย์ที่ยากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเป็นโจทย์ที่ยากครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับจาก1 ปีที่ผ่านมา
อ๋อ เนี่ยครับคือเราได้เรียนรู้ฮะประสบการณ์คือพอช่วงเข้าหน้าแล้ง ไม่มีน้ำเลยร่องส่วนที่เราขุดไว้ไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียว
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆอยู่เมืองพัทยานะครับผมก็จะพา พี่น้องแฟนๆเกษตรกล้วยมาสวนกลางเมืองพัทยากันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นสวนของใครครับปลูกอะไรเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของสวนกันนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอรรถพลแผนคูครับผมหรือชื่อเล่นว่าออด
อ๋อ
อ๋อแล้ว
อัตพลแหวน
แผนคู
แผนคุ้ม
ใช่ครับผม
น้องออดเนาะ
นอดนอดครับผม
เรียกน้องออดเนาะ
ใช่ครับ
หนุ่มน้อยอยู่น้องออด
ครับ
ก่อนอื่นนะครับที่มาที่ไปนะครับ ที่เราจะมาทำสวนอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
ทำอะไรมาก่อนครับผม
ก็ผมเป็นอยู่บ้านผมบ้านเดิมผมอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเป็นคนแม่กลองครับ
โอ้คนเมื่อกองอ๋อ
แล้ว ครับผมแล้วก็มาเป็นเขยพัทยาครับ
อ๋อเป็นเขยที่นี่อ๋อ
เขยพัทยาที่นี่ก็คือ ที่บ้านผมอ่ะทำอาชีพเกษตร
ครับ อืม
คือทำน้ำตาลปลูกมะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็ อย่างผมก็มีธุรกิจส่วนตัวคือเพาะพันธุ์มะพร้าวขายอยู่ที่นู่น ครับผมแล้วก็
อ๋อก็มี
มีก็คือทำจนมากก็คือทำส่วนใหญ่คือทำเกษตร
คือพ่อแม่เรา
ใช่ครับ
ที่บรรพบุรุษเราก็ทำเกษตรมาก่อน
ทำเกษตรมาก่อนใช่ครับ
ก็ส่วนมากทางแม่กลองก็เป็นสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวครับผมสวนมะพร้าว
แล้วมาอยู่พัทยานี่นานแค่ไหนครับ
ปีนี้ได้ครบเดือนนี้ได้เดือนหน้าได้ครบปีแล้วครับ
อ๋อเพิ่งมาอยู่
ปีครบใช่ครับครบเพิ่งมาอยู่ได้ครบปีแล้ว
อ๋อ
เพิ่งมาอยู่
พอดีพบรักกับสาวพัทยา
<laughs> ใช่ครับ
เออ
ก็รู้จักกับแฟนผมมาเข้า5
เออ
ปีนี้แล้วเพราะแฟนผมไปสอนอยู่ที่แม่กลองอยู่ข้างบ้านผม
อ๋อเป็นคุณครูเหรอครับ
เป็นครูครับผม
อ๋อเป็นครูอยู่แม่กลองนะครับ
เป็นครูใช่เป็นครูอยู่แม่กลองก็เล
เอ อ
ยชวนกันมาทำสวนที่นี่พอดีเขามี ที่อยู่แล้ว
เอา มีสวนอยู่แม่กลองแล้วคิดยังไงมีแนวทางยังไงมาทำสวนที่พัทยา
ก็ผมจะเป็นนี้ฮะคือยก เอาแนวทางของแม่กลองอะเพื่อมาปรับใช้กับพื้นที่พัทยานี่
ครับ
มาลองปรับใช้ดูปลูกมะพร้าวปลูกพืชอย่างอื่นผสมผสมกันไป
ไอ้ดูว่าพื้นที่ดินทรายพัทยาเนี่ยมันจะปลูกได้เหมือนแม่กลองไหม
ใช่ เหมือนแม่กลองไหมใช่ครับ
ท้าทายมากเลยใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเป็นอะไรเป็นโจทย์ที่ยาก
อ่าฮะ โจทย์ที่ยากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเป็นโจทย์ที่ยากมาก
อันนี้เริ่ม บุกเบิกกันตั้งแต่วันไหนพอจำได้ไหมครับเดือนไหน
วันที่ ลงมะพร้าวครั้งแรกเนี่ยมะพร้าวที่ลงเนี่ยวันที่20มีนา
ครับ โอ้20 มีนา
ใช่ครับต้นเดือนมีนาเนี่ยผมมาปรับพื้นที่
65
65ใช่ครับ
เพราะพื้นที่นี้ พี่หนึ่งเกษตรกล้วยผีขี่รถผ่านประจำ
ใช่ครับ
ถ้าหน้าฝนก็จะชุ่มเป็นเหมือนท้องนา
<laughs> ทุ่ม ใช่
เป็นเหมือนเป็นที่รับน้ำนะ
ใช่ใช่พี่ที่รับน้ำ
แล้วก็มันปลูกอะไรไม่ขึ้นมองมาเห็นผ่านประจำเลยมองว่าโอ้โห ใครคนไหนมาบ้าปลูกมะพร้าวนี่ เห็นว่าเป็นปีแล้วนะครับพอดี
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับเป็นปีแล้ว
วันนี้ก็ได้เลิกนะครับขี่รถผ่านมานะครับ เห็นรถจอดอยู่เจ้าของสวนอยู่แล้ว ได้ข่าวด้วยนะครับดูได้ดู YouTube ก็เห็นเอ๊ะที่นี่นี่คุ้นๆเหมือนที่เราเคยเห็นอยู่ก็คือที่อยู่พิกัดตรงนี้ที่ไหนนะฮะนอ
หนองปือครับหนองปือ ตรงนี้เขาเรียกหมู่ตรงข้ามมันจะที่ผมจะเป็นหมู่บ้านชัยพรวิถี
ก็คือ
ใช่ครับ
อันนี้สะพานข้ามทางด่วนหนองปลือนะครับก็อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่ครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางด่วนหมายเลข7นะครับถนนชัยพรวิถีนะครับ
อ่า
สะพานข้ามหนองปลือไป โป่งนะครับตรงนี้ครับก็ถือว่า ติดทางด่วนอยู่กลางเมืองพัทยาเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับติด
ก็ถือว่า อันนี้ถือว่าลองประสบการณ์ลองฝีมือใช่ไหม
ใช่ใช่ครับลองฝีมือดู
ท้าทายวันนี้ท้าทาย
ท้าทายท้าทายมาก
จากที่เคยทำสวนอยู่แม่กลองกี่ปีนะ
ใช่ครับ โอ้ทำมาจนผมอยู่สวนมาตั้งแต่เด็กๆนะพี่จนอายุ30กว่า34 35
ครับแล้วแฟนว่ายังไงบ้าง พูดถึงแล้วจากที่ทำที่นู่นแล้วตัดสินใจมาทำที่นี่
ก็คือ
คนที่บ้าน
แฟนนะอยากให้มาทำตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆแล้วอยากให้มาลองปลูก
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันรกนะพี่ตรงนี้มันปล่อยให้รก
อ๋อก็คือไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วใช่
อ๋อใช่มันก็เป็นที่รกร้างอยู่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ มาพัฒนา
พัฒนา
พื้นที่ที่เป็นที่รับน้ำ
ใช่
รกร้างเป็นดินทรายปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ดินทราย โอ้โหใช่พี่ถึงหน้าน้ำฝนมาท่วมทั้งหมด
เออ เออ ใช่ครับผม
10 ไร่นี่ท่วมหมดเลย
<laughs> เอาเนี่ยก็ถือว่าวัดฝีมือหนุ่มแม่กลองนะฮะ
10 ไร่ ใช่ <laughs>
มาครองรักที่พัทยาวันนี้มาปักหลักนี่ถึงปีแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับหนึ่งปีแล้ว
มาอยู่นี่ถึงปีพอดี
ใช่ครับหนึ่งปีพอดี
แล้วแนวความคิดที่เราจะเอาพลิกผืนดินแผ่นนี้ มาเป็น เป็นแบบไหนรูปแบบไหนน้อง
ก็ผมจะยกโมเดลแม่กลองมา
เอาโมเดลแม่กลองมาเลย
ใช่ผมที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือยกโมเดลแม่กลองมาขุดเป็นร่องสวนปลูกมะพร้าวปลูกพืชอย่างอื่นผสมผสมไป
อ๋อ ครับ แม่กลองโมเดล
แม่กลองโมเดล
อินพัทยานะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับจาก1ปีที่ผ่านมา
อ๋อ เนี่ยครับคือเราได้เรียนรู้ฮะประสบการณ์คือพอช่วงเข้าหน้าแล้ง ไม่มีน้ำเลยร่องสวนที่เราขุดไว้ไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียว
เอ๊ะนี่มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรน้องออดพอรู้ไหมครับ
อ่า อย่างนี้ครับคือมันเป็นพื้นที่ดินทรายพี่มันเก็บน้ำไม่อยู่
อืม นี่ครับ
มันพื้นที่ดินทราย
อันนี้ช่วงเดือนกุมภาเนาะ
<laughs> ใช่ครับเดือนกุมภา
พาพันวันวาเลนไทน์
ใช่ครับ
มีแต่ทรายไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
มันแล้วมีความรู้สึกยังไงจากที่เราขุดร่องแล้วดูการกักเก็บน้ำในช่วง
ก็ คือมันอย่างนี้พี่
ครับ
อย่างที่เราทำขุดร่องคือตรงนี้มันเป็นที่รับน้ำอยู่แล้วเราไม่ต้องการให้น้ำท่วม
ครับ อืม อืม
ที่เราคิดไว้คือหนึ่งต้องการให้น้ำเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่ได้ท่วมที่เรา
อ่า
จะเก็บน้ำในร่องสวน
อ่า
เก็บใช้ได้
ครับ
ในร่องสวนในสระของเราก็ตอนที่หลังจากหน้าฝนจบไปเนี่ยผมกล่าวว่า
ครับ ครับ
น้ำจะอยู่ในร่องสวนผมให้เต็มที่3 เดือน
ก็คือเราบริหารจัดการเรื่องน้ำ
ใช่ครับ
ไม่ให้ท่วม
ไม่ให้ท่วม
ให้อยู่ในร่องแทน
ใช่ให้อยู่ในร่องแทนใช่ครับ
แต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้ง
เป็นหน้าแล้งก็
ก็ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
แต่สังเกตดูอย่างบ่อข้างๆเนาะเป็นเดี๋ยวนะครับลองจะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นที่พักเนาะ
ที่พักครับไปพักร่ม
ที่พักอยู่นี่ไหมครับ
ก็อยู่ครับอยู่ครับอยู่
อยู่เนาะ นี่ครับผมนี่ก็ยังบ่อนี้ยังเก็บได้ครับ
ยังเก็บได้ครับยังเก็บได้บ่อนี้มีน้ำใช้ผมว่าตลอดทั้งปีจนช่วงฤดูฝน
ลึกไหมครับ
ฟากนู้นลึกประมาณ5 ถึง 6 เมตรครับ
5 ถึง 6 เมตรอ๋อสุดบุมแมคโครเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับสุดเลยผมเพราะบ่อเนี้ยมันแก้สองรอบนะครับพี่
อ๋อ
เพราะรอบแรกที่ผมขุดอ่ะ
ครับ
มันขุดตื้นพี่จะเห็นเป็นเนินสันทรายขึ้นมาจะตื้นมาก
อ่า อ่า อ่า
แล้วผมก็ไปจ้างว่าจ้างแมคโคร
อ่า
มาขุดเพิ่ม
ครับ
เพื่อเอาทรายไปเอาดินขึ้นไปถมทางนู้นเป็นลานเพื่อที่จะไปปลูกบ้านพักอาศัย
ครับ ครับ อ๋อมีแผนโครงการ
มีแผนใช่ครับมีแผน
เป็นที่พักอาศัยด้านหน้า
ใช่ครับด้านหน้าด้านหน้า
อ๋อ ก็ถือว่าเอาเลยเอาดินตรงนี้ไปถม
ถมใช่เราไม่ต้องซื้อดินใช่
ครับผม
ใช่
ก็ นับตั้งแต่วันที่มาทำบริหารจัดการวางผังเนี้ยน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมเลยครับ
ไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ปีที่แล้วไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมครับของผม
อันนี้ก็คือผ่านใช่ไหม
ผ่านนี่
แก้ผ่านเรื่องน้ำ
แก้ผ่านเรื่องน้ำท่วมแก้ผ่านเรื่องน้ำท่วม
โอ้นี่ครับ ก็คือวางผังแล้วก็การระบายน้ำของเรานี่เราระบายยังไงครับ
คือหนึ่งน้ำเนี่ยตรงนี้มัน
ครับ
ตรงที่ติดแนวผมเนี่ยคือจะเป็นที่ลุ่ม
ครับ อ่า
มันจะเป็นที่ต่ำ
ก็แนวป่านี่ใช่ไหมครับ
แนวป่าเนี่ยจะเป็นที่ต่ำคือน้ำอ่ะจะไหลจากถนนลงมาจากฝั่งนู้นลงมาแล้วมีท่อระบายน้ำเสียอีก
ครับ ครับ ครับ
ก็จะไหลลงมาไปสู่แนวป่าหมดเลย
ก็ลงคลองบางละมุงไป
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะน้ำก็จะอยู่ในสระผม
อ่าฮะ
อยู่ในร่องสวนผม
ครับ
ซึ่งร่องสวนผมเนี่ย
ครับ
ให้ตกเยอะๆเต็มความจุก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ใช่
ถ้ามันท่วมมีวิธี
คือจะ
แผนสองไหม
มีแผนของครับพี่คือจะขุดร่องระบายน้ำคือมุดอะ
อ่า ครับ
เราต้องการให้น้ำอยู่ระดับ พื้นนี้ตลอดช่วงฤดูฝน
อ่าก็ให้ปริม
ถ้ามันท่วมเหนือจากนี้เราก็ขุดเป็นร่องน้ำเพื่อให้ไหลออกด้านหลัง
อ๋อ อ๋อเราจะมีท่อระบายฝังอยู่ตรงท้ายสวนอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ฝั่ง ใช้ ส่วนอีกทีหนึ่ง
เพราะถ้าท้ายสวนก็เป็นคลองพื้นที่คลองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เออ ใช่ใช่พี่เพราะว่า
อืม
พื้นที่ท้ายสวนจะเป็นที่ต่ำแล้วเขาจะมีข้างในป่าเขาจะมีบ่อใหญ่มีสระใหญ่
ครับ อันนี้คือประเด็นแรกที่มาแก้ไขปัญหาของพื้นที่พื้นดินแห่งนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ที่รกร้างก็คือบริหารจัดการไม่ให้น้ำท่วมเพื่อสามารถปลูกผักปลูกต้นไม้ที่เราคิดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผ่านใช่ไหมข้อแรกนี้ผ่าน
ผ่านแก้เรื่องน้ำผ่าน
ครับ
แล้วก็มาเจอปัญหาทับสองคือ
มี ครับ
ดิน
ดินเอาแล้ว
ดินคือเราขุดร่องสวนเนี่ย
เอา ครับ
เราทรายขึ้นมาโปะหน้าดิน
อ๋อ ก็คือเอาดินข้างล่างมาโปะหน้าดิน
<laughs> ใช่ครับเอาทรายเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เอาขึ้นขุดขึ้นไปร่องสวนขึ้นดันเอาขึ้นมาโปะหน้าดินที่เป็น
เป็นยังไงครับทรายที่นี่ลองดูนะครับ
โอ้โห แบบ แข็งมากเวลาหน้าแล้งแข็งบีบไม่แตกครับแข็งจริงๆ
โอ้ <laughs> บีบไม่แตก เออใช่ เออ
ต้องโดนน้ำคือผมต้องบอกก่อนว่า
เนี่ยแข็งจริงๆครับ ครับ
คือที่เนี่ยมันรกร้างมาเป็น30-40 ปี
อืมครับผม
ซึ่งใบไม้ทับถมเนี่ยดินหน้าดินเนี่ยเขาอุดมสมบูรณ์แล้วแต่ผม
ครับ ชั้นดินมันจะอยู่ในใต้นี่ประมาณ หลังจากที่เนี่ยประมาณฟุตหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณ
ดึงดูชั้นดินตรงนี้มันจะดำใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อืมแต่ตอนนี้เราเอาหน้าดินไปถม
ใช่ เรา
ดิน
เอาดินทรายขึ้นมาถม
หน้าดินอ๋อ
หน้าดิน
อ๋อ
ก็คือประสบปัญหาคือมะพร้าวอย่างมะพร้าวเราเห็นได้ชัด
ครับผม
อันไหนที่ทรายไปกบคอต้นก็จะโตช้าหน่อย
อ๋อ
ใช่
เอาแล้วเรามีวิธีแก้ไหมครับผม
มีครับมีครับมีทุกอย่าง
เราไปดูกันว่า
ใช่
น้องออดมีวิธีแก้ยังไง
อ่าใช่ครับ
นี่แหละนะครับทาง
นะครับ เชิญเลยครับทีนี้นี่มาที่นี่เลย
นำหน้าเลยครับผม พากันไปนะครับนี่จะมีสะพานแขวนข้ามไป
<laughs> สะพานธรรมชาติครับ
ธรรมชาติครับนี่
ก็ช่วงเรื่องช่วงฝนที่แล้วอะปลูกฟักทองอะโหเก็บผลผลิตดีมาก
ครับผม อันนี้ฟักทองก็มี
ครับ
ก็เป็นพืชที่พึ่งพาอาศัยในการรดน้ำซึ่ง
ใช่ ซึ่งกันและกันคือผมจะปลูกเป็นแนวนี้พี่
อ่าฮะ
หยอดฟักทองในหลุมมะพร้าวเรารดน้ำมะพร้าวรดฟักทองด้วย
อ๋อได้กิน
ได้สองอย่าง
สองอย่าง
ใช่ใช่สองอย่าง
ก็คือเป็นพี่เลี้ยงให้กัน
เป็นพี่เลี้ยงให้กันใส่ปุ๋ยก็ใส่หนเดียว
ครับผม
<laughs> แล้วก็จะมีฝรั่งปลูกฝรั่งไว้
นี่ อันนี้ฝรั่งอะไรครับผม
อันนี้กิมจูครับอันนี้กิมจู
กิมจูนะมีกิมจูด้วยนะครับ
เออ ใช่
อันนี้
กิม
กี่เดือนแล้วฮะ
อันนี้ได้เท่าอายุมะพร้าวครับมาลงไล่ๆกัน
เกือบปี
เกือบปีเหมือนกัน
นะครับท่วมหัวอ่อนละได้เก็บผลผลิตไปแล้วยังครับ
ใช่ เก็บไปแล้วครับชุดหนึ่งสองชุดแล้วพี่เก็บไปสองชุดแล้ว
ได้ 2ชุดแล้วนะ
ใช่ครับผม
เห็นมีลูกเลยครับตรงข้างหลัง ดกๆเลยครับ
<laughs> เออนี่ครับนี่
อันนี้ต้นเล็กๆอันนี้กิมจูเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้รุ่นหลังดูดิ อันนี้กิมจูครับอันนี้กิมจู
โอ้ คือดกใช่ครับเอาไว้หมดนี้เลยเหรอครับ
เนี่ยอย่างนี้ต้นพันธุ์เขายังไม่ได้8 เดือนฮะอันนี้มาปลูกรุ่นหลังคือเดี๋ยวต้องเด็ดออกหมด
ครับ อ๋อเราต้องเด็ดออก
เพราะว่าถ้าไว้มันตายครับ
ดูแลต้นก่อน
ใช่ครับต้อง
ยังไม่เอาลูกใช่ไหมอ๋อ
ยังไม่เอาลูกครับ เนี่ยอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างเรื่องมะพร้าวเนี่ยครับ
ครับผม ครับผม เอามาดู
อย่างต้นเนี้ย ดินเขากบคอ
อ๋อก็คือ ดินทรายที่เราขุดมาจากใต้ดินมากบ
ใช่ครับค
กบคอมะพร้าว
ือผมอะปลูกมะพร้าวที่เนี่ยผมตีหลุมฟาง
อ่าฮะ
เพราะว่าเพื่อไว้กักน้ำหน้าฝนทีนี้การขุดหลุมฟางเนี่ยมันมีปัญหาที่ว่าเวลา
ครับ
น้ำฝนตกมามันก็จะชะดินลงไปกบคอต้น
อ่า อ๋อ ครับ
ทำให้มะพร้าวเนี่ย พออย่างดินทรายอย่างพี่เห็นไหมเนี่ยว่ามันพอมันแห้งมันแข็งมันรัดคอต้น
ครับ อันนี้เป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ
ใช่
มันจะแข็งมากครับท่านผู้ชมลองน้องลองจับมาให้ท่านผู้ชมดูอีกทีก้อนใหญ่ๆนะ
แข็งมาก แข็งมากครับเนี่ยบี้ยังไม่
ทุบทุบทุบ <laughs> นั่นแหละครับ
มัน
ตอนโดนน้ำมันจะนิ่มใช่ไหม
ใช่ครับโดนน้ำมันจะนิ่ม
ตอนแห้งแล้วมันจะแข็งมาก
แข็งอย่างนี้เลยครับ
เป็นหินเลยนะครับ
ใช่ครับคืออย่างเงี้ยลักษณะคือ
ครับ
ดินทรายที่มันไหลลงไปเนี่ยไปกบคอต้น
ครับ อืม
หมดเลยฮะอย่างนี้ก็ยังกบอยู่นะฮะอย่างนี้ก็ยังกบอยู่
ครับ อ่า
กบคอต้นหมดเลยเพราะใบเลี้ยงแรกเนี่ย เห็นไหมโดนทับใบเลี้ยงแรกเขาโดนทับ อันเนี้ยกบคอต้นทำให้
ก็คือ ครับ
เหมือนกับเราโดนบีบคอพี่หายใจไม่ออก
อ่า ก็คือมันก็จะโตยาก
โตยากโตช้าหน่อย
กินอาหารก็ยากนะมันโดนรัดคออยู่ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วน้องออดมีวิธีแก้ยังไงครับ
แก้วิธีแก้
อันนี้ผมสังเกตแล้วว่า มะพร้าวกี่เดือนนะปีนึง
อันนี้ปีหนึ่งแต่ปีหน้าเดือนหน้าจะครบปีแล้วพี่
11 เดือนแต่ผมว่าสวยนะครับ ถือว่าโตนะครับมะพร้าว1
<laughs>
ปีนะครับ
คือวิธีแก้ของผมก็คือ
ขนาด ครับ
ช่วงฝนตกอ่ะ
ครับ
ฝนตกชุกบ่อยๆอ่ะผมต้องฝาดดินอันเนี้ยขึ้นมา
อ๋อเอาหน้าดินดินที่มันไหลไป
เออ ไหลลงไปขึ้นมา
เอาออก
เอาออก
แล้วเอา
เอาออกแล้วตีให้มันฟ้างตีหลุมให้มันฟ้างฐานให้มันฟ้างขยายออกไปแล้วก็เอาหน้าดินที่มันไหลสไลด์สไลด์ออกมา
ครับ อืม ครับ อันนี้หญ้านี่มีผลไหม
หญ้าไม่มีผลเพราะว่าผมใช้หญ้าที่ผมเลี้ยงหญ้าไว้เนี่ยคือไว้สำหรับหน้าแล้งหน้านี้
อ่าฮะ อ๋อ
ไว้คุมหน้าดินไม่ให้มันแล้งเกิน
คุมความชื้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
อันนี้แก้แล้ว
แก้แล้ว
อันนี้เริ่มแก้
ใช่ครับ
ขนาดหน้าแล้งนะมะพร้าวน้องออดจะสวยมากนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผม
ในสวนมะพร้าวก็ยังมีปลูกสลับเลยครับ
สลับครับเป็นสวนผสม
อ๋ออันนี้ก็เป็นฝรั่งอีกแล้วนะฮะ
เป็นฝรั่งร่องนี้ ทั้งร่องเลยจะเป็นฝรั่งหมดเลย
อ๋อ
ข้างท้ายจะเป็นกล้วย
ก็คือปลูกมะพร้าวสลับฝรั่ง
ฝรั่ง
เอานี่ฝรั่งอะไรลูกเล็กๆเนี่ย
<laughs> อันนี้มะเขือช่อหรือมะเขือพวงครับ
มะเขือพวงอ๋อ
อืมมะเขือพวง
ได้เก็บกินผักสวนครัวด้วยนะครับนี่นะครับ
ใช่ครับ เนี่ยผมปลูก พริกในหลุมนี้
อ่า
อืมนี่
ก็เท่ากับว่าผักสวนครัวอยู่ในกับต้นมะพร้าวเกือบทุกอันนะครับมีฟักทอง
ใช่ พี่ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าต้นนี้กับต้นที่แล้ว
ครับ เมื่อกี้
ผิดกันเลย
ลองน้องออลองยืนหลังต้นใหม่ อย่า
ผิดกันเลยครับโอ้โหมะพร้าวปี้หนึ่ง
โอ ท่วมหัวเลยแล้วก็ความเขียวใบใหญ่เนาะอุดมสมบูรณ์แล้วใบข้างล่างเขายังไม่ตาย
ใช่ เขียว ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะหนึ่งเขาไม่
ใบเลี้ยงเขาใช่ไหม
เขาจะไม่กบคอเหมือนต้นนู้นไงฮะ
อ๋อต้นนี้จะไม่โดน
ใช่ครับ
ดินรัด
ยังไม่โดนดินรัดครับ
อ๋อ
ช่วงหน้าฝนจะไม่โดนดินรัด
โอ้มะพร้าว1 ปีนะครับ
เนี่ยครับ
สองมือยังไม่มิดนะ
<laughs> สองมือนะครับ
11 เดือนนะครับท่าน
11 เดือนครับ
อ๋ออันนี้
มะพร้าวดินทราย11 เดือน
มีวิธีการมีเทคนิค การให้ปุ๋ยหรือว่าการดูแลยังไงครับ
ดูเลย อ๋อดูแลครับก็คือปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่เป็นรอบ
มีการให้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไรครับน้องครับ
จะใส่เป็นรอบ ผมจะเป็นขี้วัวหมัก
ขี้วัวหมักก็คือ
ใช่ เอาขี้วัวมาหมักเป็นชั้นคอนโด ใช่ครับแล้วก็
ต้องหมักก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาจากคอกแล้วมาใส่กระสอบมาเทเลยไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ครับมันเกิดด้วงผมเคยลองแล้ว
เกิดด้วงมาทำอะไร
ด้วงใช่ครับมันเกิดด้วง ด้วงมากินต้นมะพร้าว
อ๋อก็เอาด้วงมาใส่ต้นมะพร้าวเลยถ้าไม่หมักเนี่ยครับท่านผู้ชมอย่าพลาดเอาขี้วัวสดๆมาใส่
เออใช่ ใช่ สดไปใส่ ใช่ครับ
อ๋อต้อง
คืออย่างน้อยต้องหมักถึง3 เดือน การหมักก็มีวิธีกลับกองคอยกลับกองรดน้ำกลับกอง
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างที่ผมหมักก็คือเศษผักเศษเปลือกไข่เอามาหมักรวมกันใบไม้มาหมักรวมกัน
กับขี้วัว
กับขี้วัวเพราะว่ามันจะเป็นรอบๆครับอย่างผมสมมติว่าผมใส่รอบนี้ไปแล้วผมเว้นหมักไว้3
ครับ
เดือนแล้วค่อยมาใส่ใหม่ ก็ใส่ปริมาณไม่เยอะ
แล้ว พอครบ3 เดือนปุ๊บเอาใส่ตรงไหนครับ
ใส่ห่างจากโคนต้นประมาณ1 เมตร
อ๋อ ไม่ได้ใส่ตรงโคนต้นเหรอ
ห่าง ไม่ใช่ครับต้องใส่เพราะว่ารากอย่างต้นนี้รากเขาเดินไกลแล้ว
อ๋อ
รากเขาเดินประมาณนี้แล้ว ซึ่งเราไปใส่ตรงนี้ก็ไม่มีผล
อ๋อ ไม่มีผล
ใช่ครับ
อ๋อเกือบเมตรเลยใช่ไหมรอบนอก
แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับเกือบเมตร
ต้นหนึ่งใส่เยอะไหมฮะลุงออดครับ
ประมาณหนึ่งกระป๋อง
กระป๋องถังหนึ่งกระแป๋งหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ถัง กระแป๋งหนึ่งครับใส่
20 ลิตรอย่างนี้ประมาณนี้
ไม่ครับประมาณ10 ลิตร
เอามา10 ลิตร
ใช่ครับประมาณ10 ลิตรเพราะถ้า20
10 ลิตรหรือ10
ลิตรน่ะมันเยอะเกินไปพี่เพราะว่าเราค่อยๆให้เขากินไปเรื่อยๆคือใส่ขี้วัวเนี่ยดีอย่างหนึ่ง
อ่า กับ
ให้เกิดไส้เดือนไส้เดือนจะช่วยพรวนดินเรา
อ๋อ ขี้วัวจะได้เป็นมีไส้เดือนด้วย
ใช่ครับจะได้เกิดไส้เดือน
ก็ช่วยพรวนดินให้กับมะพร้าวรากมะพร้าวได้ไป
ใช่ใช่ ได้ไปดี
อ๋อ
แล้วระหว่างที่เราใส่
ครับ
ขี้วัวในระยะ 3 เดือนเนี่ยผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงละลายน้ำลด
ครับ ครับ ละลาย
หนึ่งหน
หนึ่งหน
ใช่ครับ
จุลินทรีย์ก็ทำเอง
ทำเองครับขยายมีขวดหนึ่งก็ขยายได้เยอะทำเองครับ
ใช้อะไรบ้างจุลินทรีย์ของอ่อนครับ
ผมใช้ไข่
อ่าฮะ
กะปิแล้วก็น้ำปลา
ไข่กะปิน้ำปลา
ใช่ครับ
แล้วก็ หมักไว้
หมักไว้ใช่ครับหมักไว้ไข่กะปิน้ำปลาหมักไว้
นี่นะครับดูร่องนี้ครับ มีทั้งผลไม้มีทั้ง
นี่
ผักล้มลุกนี่อะไรเรียกอะไรนะ
ฝรั่งกิมจูครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ห่อ
กิมจู อันนี้เอาไว้ลูกหนึ่ง
ไว้ลูกหนึ่งนะเนี่ย
เอาไว้โชว์ท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ห่อนะฮะลูกเบลอเลยครับ
ยังไม่ได้ห่อใช่ครับยังไม่ได้ห่อ
นะฮะอันนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เอาลูกไว้ใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่เอา
จะเลี้ยงต้นนะ
จะเลี้ยงต้นไว้ก่อนเพราะว่า อย่างพี่เนี่ยมันเนี่ยโอ้โหแมลงเยอะมากมันติดแนวป่า
อ่าฮะ โอ้ เดี๋ยวต้องเราก็มีเทคนิคการป้องกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
แมลง ใช่ใช่แล้วก็ผมจะปลูกสลับหมดเลยอะโวคาโดมั่ง
อ๋อ
อ่ากระท้อนมะม่วง
นะครับ
โอ้เยอะเยอะ
ขนาดหน้าแล้งนะครับ
ได้
แต่มองแล้วมันก็เป็นพื้นที่สีเขียวจริงๆนะฮะ
ใช่
เท่ากับว่าการบริหารจัดการของน้องออดนี่ วันวันหนึ่งเราดูแลยังไงครับน้องออดครับ
ก็ อย่างเช้าเนี่ยผมจะเดินรดน้ำ
ครับ
รดน้ำจะสลับมุดอะเช้าเนี้ย
ครับ
จนฝ่าแดดจะมารดได้แค่สองแถวสามแถวแล้วเย็นแดดร่มลมตกเนี่ยผมก็จะไปรดอีกสองแถว
อ่า อ๋อ
รดที่เหลือ
ครับในพื้นที่กี่ไร่ครับ
สลับกัน ใช่ครับ ในพื้นที่3 ไร่
3 ไร่ก็คือเช้าครึ่งนึง
ใช่ครับ เช้าครึ่งหนึ่ง
เย็นครึ่งนึง
เย็นครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็อย่างหญ้าเนี่ยอย่าง ปัจจุบันเนี่ยผมปล่อยให้ยาวเพราะว่าหนึ่งมันเข้าสู่หน้าแล้งจะปล่อยให้คุมสักนิดนึงก่อน
ครับ อืม
คือยังไม่ได้ตัด
ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้
ปล่อยไว้อย่างนี้
อ๋อ
ครับคือตัดไม่ได้ตัดติดดินฮะตัดแค่เอาไม่ให้มันเดินละเวลาเรารดน้ำรดอะไร
ครับแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะ
ใช่ตัดทิ้งเลยเนี่ยพี่นี่ต้นหนึ่ง
ครับ
ที่ว่ามะพร้าวรุ่นเดียวกัน
มะพร้าว11 เดือนนะครับ
ใช่ครับมะพร้าวดินทราย 11ของผมมา100ของผมสูง160
ดูน้องอ๋อน้องสูงเท่าไหร่อ๋อครับ มะพร้าวก็นู่นนะครับ2เมตร
แต่ สองเมตรฟ้า
2 เมตรกว่าแล้วครับ
ใช่ครับเนี่ยต้นนี้ ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มาก
ครับ นี่ชื่อพันธุ์สายพันธุ์อะไรมะพร้าว
น้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วครับ
น้ำหอมก้นจีบ
จีบบ้านแพ้วสายพันธุ์บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วนะฮะแต่ละสายพันธุ์นี่เราต้องมาศึกษากับน้องออกกันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เท่ากับว่าวันนี้เรามาดูโดยรอบๆของสวนนะครับ
ดู ใช่ครับ
มีทั้งฝรั่งมีทั้งอะไรนะมะละกอ
มะละกอก็เป็นพืชที่ต้องใช้น้ำเยอะหน้านี้ต้องใช้น้ำเยอะ
ครับ ครับผม
ก็ผมจะแยกเป็นโซนๆพี่อย่างกล้วยก็จะย้ายไว้ไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อส่วนกล้วยก็อยู่ข้างหลังนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ข้างหลังนี่ต้นสูงๆอะไรครับโดนู่นนะครับ
มันครับมัน5 นาที
อ๋อต้นมันนะฮะ
มามัน5 นาที
ก็จะมีต้นมันสำปะหลังไปมัน5 นาที
ใช่ครับ
ไว้ทำขนมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่มัน5 นาทีไปทำกันหมด
อ๋อ
ก็อย่างโซนนี้ร่องนี้เป็นฝรั่งทั้งร่องเลย
เนี่ย ครับผม ครับ
เป็นฝรั่งฝรั่ง
แล้วปัญหาเรื่อง รางน้ำหรือร่องน้ำเรานี่จะแก้ยังไงครับน้องออดครับ
แก้ยังไงก็คือณปัจจุบันนี้ทำได้สองวิธีครับหนึ่ง
ครับผม ครับ
คือเราจะต้องปูผ้าใบ
อ๋อ
ปูผ้าใบแล้วก็ ต้องเจาะบาดาล
อืม
เพื่อเติมน้ำในร่อง
อืม
สอง ก็คือถ้าเราไม่ปูผ้าใบไม่ปูผ้ายาง
ครับ ครับ
เราต้องปล่อยเขาไว้อย่างนี้เพื่อ
ครับ
เพื่อที่ว่า เราเพื่อที่ว่าเราไม่มีทุนเรายังไม่มีทุนอะไรเงี้ยเราคือเราต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน
อ๋อต้องใช้ทุนน้อยแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ
ใช่ต้อง ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนคือ แนวทางที่สองคือเจาะบ่อบาดาล
อ่า
แล้วเติมน้ำในนี้
อ๋อ
ถ้าพื้นที่ในร่องเนี่ยเขาอิ่มน้ำ
ครับ ครับ
เขาอิ่มน้ำเหมือนบ้านผมนะพี่
ครับ
เนี่ยข้างพื้นข้างใต้เนี่ยยังแฉะอยู่เลยนะ
อ๋อคุณ
นี่ยังเปียกเลยนะพี่ดินเขายังเปียกอยู่แสดงว่า
ครับ โอโอกาสเขาจะเก็บน้ำได้
มัน ยังเก็บน้ำได้มีสูง
เพราะว่าเปรียบเทียบกับบ่อระดับของบ่อน้ำที่เมื่อกี้ที่เราอยู่กัน
ใช่ใช่
ก็ ไม่สูงกว่ากันนัก
ไม่สูงกว่ากันพี่ผมคิดว่าแนวทางที่สองคือเราต้องเจาะบาดาลแล้วน้ำเติม
อ่า บาดาล อ่า เพื่อ
คือทุกวันเนี้ยที่ว่ามันเก็บน้ำไม่อยู่คือหนึ่งมันเป็นพื้นที่โล่งแล้วน้ำระเหยเร็ว
อ่า อ่าครับ
น้ำระเหยเร็วเพราะว่าอย่างมะพร้าวผมยังไม่โตพืชอย่างอื่นยังไม่โตคอคุมร่องน้ำได้ยังไม่ได้
อ่าครับ
แต่ก็ผมเอาลองเอาเสียมเอาพวกไปขุด เอาดินขึ้นไปก็ยังมีน้ำอยู่
อ่าเท่ากับว่าน้ำก็ยังชุ่มเออดินก็ยังชุ่มน้ำอยู่
ใช่น้ำยังใช่ ใช่ยังมีน้ำอยู่พี่แต่
อ่าก็ สังเกตมองนะฮะ
ใช่ครับแต่ทุกวันเนี้ยณปัจจุบันนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่ดินทรายแล้วนะพี่
เออฮะ
มันไม่ใช่ทรายมันเป็นดินดำๆไม่ใช่มันเป็นเริ่มเป็นดินดำแล้ว
อ่า ดินดำแล้ว เริ่มมีแร่ธาตุใช่ไหมมองออก
ใช่ครับ เริ่มปั้นได้แล้วเนี่ยพี่ดูดิ
ดูข้างข้างฝั่งผมยังมองเห็นว่ามีไอน้ำเอ้ยมีความชื้นใช่ไหมครับ
อ่า ยังมีความชื้นครับใช่ครับยังมีความชื้นใช่มันเป็นดินดำ
เออใช่ดินยังดำเลยครับ อืม
ก็คือถ้า เราไม่ลงผ้าใบก็ต้องรอสักพักหนึ่ง
ครับผม
ต้อง
ค่อยๆปรับเนาะตาม
ค่อยๆปรับครับ เพราะว่าการลงผ้าใบอย่างลงผ้ายางเนี่ยอย่างพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ
มันใช้ทุนเยอะพี่ใช้ทุนเยอะ
ครับผม
ใช้ทุนเยอะมาก
อืม
ก็คืออย่างนะพี่น้องที่มีพื้นที่ลักษณะคล้ายผมเนี่ย
ครับ
ถ้าคิดจะทำร่องสวนเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำเลยว่า ทำได้ไหมทำได้แต่คุณไม่ต้องขุดลึกเหมือนผม
อืม
คุณขุดแค่พอ ห่างจากร่องประมาณ50 เซน60 เซน
อืม
แล้วก็ใช้ผ้ายางปู
อ๋อ
ใช้ผ้ายางปูเพราะผ้ายางระดับนั้นจะไม่ต้นทุนจะไม่แพงมาก
อืมก็คือ
อย่างนี้มันลึกพี่มันลึก
ลึกแค่50 เซนอันนี้ตรงนี้ลึกกี่เมตร
<laughs>
ประมาณเมตรเนาะ
เมตรประมาณเมตรหนึ่งพี่แล้วผ้ายางมัน
มันใหญ่ <laughs> ที่มันใหญ่
ใหญ่ มันใหญ่เกิน
ต้นทุนก็สูงไปนะครับผม
ต้นทุนก็สูงไปครับ
นี่นะครับ
ก็คือ เป็นเกษตรที่ว่าเราใช้ต้นทุนน้อย
ครับผม
ค่อยๆทำไปครับ
ครับผม
คือจะ ผมจะไม่เน้นเรื่องลงทุนเพราะว่าลงทุนรอบแรก ก็พอแล้วก็คือจะค่อยๆปรับไป
อ่า ค่อยพัฒนาไปแก้ไขไปทีละเปาะอันไหน
ใช่ครับ ใช่
ไม่ดีแล้วค่อยแก้ไปทีละอย่างแต่ตอนนี้ผ่านมา11เดือนที่เราอยู่พื้นที่แห่งนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอใจกับ การที่เราบริหารจัดการนี้ไหม
พอใจครับพอใจหนึ่ง
อ่า อ่า
ที่ว่าพอใจหนึ่งมะพร้าวผมโตดีฝ่ามะพร้าวน้ำเค็มมะพร้าวแถวบ้านผมเพราะว่า
ครับ อ่าใช่ครับ อ่า
มะพร้าวปีหนึ่งพี่คิดดูว่าไปได้ขนาดนี้
อ่าถ้าเปรียบเทียบที่อัมพวาที่บ้าน
ถือว่า
ต่างกัน
สู้ไม่ได้ต่างกัน
ต่างกันใช่ไหมเท่ากับว่านี้โอเคกว่า
ใช่ อันนี้โอเคฝ่า
เอาแล้วครับผม
โอเคฝ่า มะพร้าวโอเคฝ่าพืช
พืช
อย่างมะม่วงฝรั่งอะไรที่เราปลูกเนี่ยเราพอใจ
อ่า อ่า
แล้วเราบริหารจัดการเรื่องน้ำถึงเราจะ
ครับ
ไม่มีน้ำในท้องร่องแต่เราก็ยังบริหาร
ครับ ให้
น้ำเรื่องน้ำได้ถูกต้องใช่ครับ
ได้ดีไม่ให้มีผลผลิตฝรั่งก็ยังสวยงามติดลูก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มะละกอก็ยังลูกดกอะโวคาโดก็ติดมะม่วงก็เขียวขจี
ใช่ เออใช่
มีทุเรียนด้วย
มีทุเรียนด้วยครับ
มีชมพู่ด้วยโอ้มีกระท้อนด้วยหลายอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
มี โอ้โหมีหลายอย่างครับ
ก็คือสลับในร่องแปลงระหว่างที่มะพร้าวจะโตใช่ไหม
มา ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
น้ำมะพร้าวคือต้นไม้หลักของสวน
ใช่ครับพืชหลักพืชหลัก
ลองบอกได้ไหมครับว่า มะพร้าวที่ปลูกในสวนของเราเนี่ยกี่ชนิดครับ กี่ประเภทครับเขาเรียก
ที่ ประเภทนะมีหนึ่ง
ครับ ครับ
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
น้ำหวาน
ครับ
สีทอง
ครับโอ้
สีส้ม
สีส้ม
พวงร้อย
ครับ
กะทิแกงกะทิน้ำหอม
ครับ ครับ
แล้วก็อีก2 พันธุ์ที่จะมาปลูกก็คือมะพร้าว กับ
มะพร้าว
มะพร้าว แล้วก็มะพร้าวขี้ทุบมะพร้าวกินเปลือก
ครับ
ทั้งหมดผมจะเอารวบรวมพันธุ์ที่หายาก ที่ชาวบ้านเขาไม่ปลูกกันแล้วเราจะไปหาสายพันธุ์ยากๆทั้งหมด9สายพันธุ์
ครับ 9 สายพันธุ์มาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่
ที่
ที่พัทยาเรานี่คือจะป้ลูกให้
พัทยาแล้วนี่ โอ
เหมือนหนึ่งเราอนุรักษ์ด้วย
อนุรักษ์ไปในตัว
ใช่เราก็ปลูกให้คนรุ่นหลังดูว่า มะพร้าวอย่างนี้นะมันไม่มีแล้วทุกวันส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะเป็นไอ้นี่น้ำหอม
น้ำหอม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่
น้ำหอมตามกันไปนะครับ
ใช่ใช่ครับ
มะพร้าวน้ำหวานก็ตามกันไปนะครับจนบางทีมะพร้าวดั้งเดิมในสวนเราก็
ตามกันไปใช่ใช่ ก็ไม่มีอ๋อแล้วมีสายพันธุ์หนึ่งคือมะพร้าวนาเก10 สายพันธุ์นาเก
ไม่มีแล้ว นาเก เอาละครับเดี๋ยว อีกช่วงต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปดูแต่ละชนิดแต่ละประเภทของมะพร้าวนะครับ
ใช่ครับ พร้าวกัน ใช่ได้ได้
วันนี้นะครับช่วงแรกของการเจอน้องออดที่พาเที่ยวสวนเรานะครับเจอพืชพันธุ์นานาก็เป็นส่วนผสมได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับเป็นส่วนผสม
ครับ แล้วแค่11 เดือน
ใช่
พืชโตขนาดนี้นะครับขนาดนี้เท่าที่น้องออดยืนเคียงคู่กับมะพร้าวแล้วโตกว่า
อืม
ถิ่นที่มาของเขาด้วยนะครับ
ใช่ ถิ่นที่มาด้วย
ก็คือโตกว่าบ้านแพ้วเอ้ยอะไรนะ
โตฝ่าอัมพวาบ้านผม
อัมพวาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือเขาทำยังไงมีเทคนิคยังไงนะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องออกฝากเบอร์โทรนะครับ
อ่า เบอร์โทรที่ติดต่อ
ติดต่อน้องออด
ครับผม 099
ครับ
108
ครับ
0849 ครับ
ครับ
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยและช่องทางอื่น
ใช่ครับ เฟซบุ๊กครับ
ฮะ
Facebook ชื่อเฟซว่าคนบ้านสวน 6 CL ครับ
คนบ้านสวน 6CL ก็คือ
6 CL
11 ไฮโลเลย
ใช่ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะเจอน้องออดและข้อมูลของรายละเอียดของ
ใช่ครับ
บ้าน
อ่า
สวนของน้องด้วย
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ครับเกษตรกล้วยๆก็ต้องขอบคุณน้องออดที่ ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่
ครับ
เป็นอย่างดีนะครับ ให้ผ่านพ้นไปใน1ปีหรือ11เดือนเนี้ยได้ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วจะติดตามน้องออดในช่วงต่อไปวันนี้เกษตรกล้วยๆต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณน้องออดครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการเกษตรกล้วยๆครับเรื่องราวดีๆเรื่องการเกษตรมาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบถึง รายละเอียดนะครับทำให้พี่น้องเราเจริญรุ่งเรืองและพัฒนากันไปยิ่งยิ่งขึ้นวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ